แม่ลูกกินข้าวยากเครียดมากแม่ทำอย่างไรดีนะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หนึ่งคุณแม่เวลาที่ลูกกินยากนะคะหรือว่าลูกแบบไม่ค่อยกินข้าวนะคะหรือว่าลูกตัวเล็กนะคะบางคนคือแบบว่าเอาข้าวตักใส่ปากนะคะเม้มปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันดับแรกคุณต้องเข้าใจลูกก่อนเข้าใจลูกในที่นี้หมายถึงว่าอย่างไรหนึ่งเลยต้องเข้าใจลูกว่าลูกเนี่ยต้องการอาหารนะคะวันละเท่าไหร่ลูกต้องกินนมวันละเท่าไหร่ลูกต้องกินข้าววันละเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าคุณแม่ค่ะยังไม่เข้าใจตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะมีความรู้สึกว่าเครียดกังวลแล้วว่าเอ้ยทำไมลูกฉันแบบว่ากินน้อยจังเลยแต่หารู้ไหมอันนั้นคือการกินปกติของเขาอะไรแบบนี้นะคะเข้าใจลูกก่อนในที่นี้ก็คือว่าต้องเข้าใจด้วยว่าเด็กในวัยนี้เขาควรที่จะมีน้ำหนักนะคะหรือว่าส่วนสูงเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักส่วนสูงของเขาเมื่อเทียบออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าหรือว่าตกเกณฑ์กันแน่จริงไหมคะเนาะอย่าเพิ่งเครียดไปก่อนโดยที่เราอ่ะไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกเราเนี่ยน้ำหนักตกเกณฑ์ไหมแล้วลูกเราเนี่ยในแต่ละวัยนะคะจะต้องกินข้าวและจะต้องกินนมนะคะวันละประมาณกี่มื้อนะคะแล้วนมวันละประมาณกี่ออนนะคะ6เดือน6เดือนนะคะลูกของคุณแม่นะคะต้องกินข้าว 6-8 เดือนเนาะลูกจะต้องการข้าวนะคะวันละประมาณ1มื้อแล้วก็ใน1มื้อของลูกนะคะจะต้องป้อนให้ลูกกินนะคะมื้อละประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะเนาะแล้วก็นมนะคะวันละประมาณ 24 นะคะถึง 32 ออนนะคะโอเคไหมพอ 8 เดือนถึง 10 เดือนนะคะลูกของคุณแม่ก็คือจะเริ่มกินข้าวเพิ่มมากขึ้นเนาะก็คือกินข้าว2มื้อนะคะในส่วนของข้าว2มื้อนี้นะคะก็คือจะตวงข้าวให้ลูกกินนะคะมื้อละประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะและลูกนะคะต้องการนมนะคะวันละประมาณ 16-32 ออนนะคะอายุที่ 10-12 เดือนลูกก็จะต้องการนะคะข้าวเพิ่มขึ้นมาอีก
ป้อนข้าวให้ลูกกินมื้อละ 6-8 ช้อนโต๊ะ
คือจะต้องกินข้าวเนาะ3มื้อนะคะเหมือนผู้ใหญ่เราเลยเช้ากลางวันเย็นนะคะแต่ว่า texture อาหารเนี่ยค่ะก็คือจะใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เรานะคะก็จะกินข้าว3มื้อแล้วก็จะกินนมนะคะวันละประมาณ 16-32 ออนนะคะคุณแม่จ๋าทีนี้พอ1ปี1ปีลูกก็จะต้องการนะคะอาหารนะคะจากข้าวเนี่ยเป็นพลังงานหลักๆเลยเพื่อใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะคือจะกินข้าวเหมือนผู้ใหญ่เราแหละจะกินข้าว3มื้อนะคะส่วนข้าว3มื้อ texture อาหารก็คือจะเป็นเหมือนผู้ใหญ่เราเลยจะเป็นเหมือนแบบข้าวสวยนะคะแล้วก็ในแต่ละมื้อของลูกเนี่ยค่ะลูกก็จะกินข้าวเนาะมื้อละประมาณ 8-10 ช้อนกินข้าวโอเคไหมถ้าลูกของคุณแม่อายุ1ปีนะคะแล้วก็กินข้าวนะคะอยู่ที่ 8-10 ช้อนกินข้าวกิน3มื้อนะคะแล้วก็นมเนี่ยกินไม่ต้องเยอะนะพอ1ปีแล้วค่ะลูกของคุณแม่เนาะจะต้องกินนมในปริมาณลดน้อยลงกินวันละประมาณถ้าเป็นนมกล่องก็ประมาณ 2-3 กล่องต่อวันนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของนมที่แบบใส่แก้วนะคะให้ลูกกินนะคะก็คือตวงนะคะวันนึงเนี่ยไม่เกินแม็กซ์สุดอ่ะ 15-24 ออนต่อวันนะคะโอเคไหมทีนี้อ่ะกราฟนี้นะคะกราฟนี้อยากให้คุณแม่นะคะมีความแบบรู้มีความเข้าใจนิดนึงกราฟนี้นะคะก็คือว่าคุณแม่เองถ้าคุณแม่คนไหนนะคะฝากท้องคุณแม่ก็จะได้เล่มนี้นะคะอันนี้คือแม่โบขยายใหญ่ขึ้นนะคะในส่วนของตรงนี้เองค่ะคุณแม่นะคะ อยากที่จะรู้ว่าเอ๊ะแล้วลูกของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกตัวเล็กจริงไหมหรือว่าดิฉันคิดไปเองนะคะให้คุณแม่พอดกราฟออกมาเลยนะคะในส่วนของกราฟเองนะคะหากคุณแม่สังเกตเนาะในส่วนของตรงนี้เองเขาก็จะเขียนไว้เลยเนาะว่าเป็นกราฟนะคะของน้องเด็กชายหรือว่าเด็กหญิงนะคะที่อายุเท่าไหร่คุณแม่ก็พอดกราฟไปเลยนะคะทางด้านล่างเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของความยาวของลูกนะคะส่วนทางด้านบนเองนะคะก็คือจะเป็นน้ำหนักตัวลูกยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะ ที่อายุสัก1ปีถ้าสมมติว่าลูกของคุณแม่นะคะอายุสัก1ปีลูกของคุณแม่นะคะสูงอยู่ที่ประมาณสัก75น้ำหนักตัวลูกของคุณแม่นะคะอยู่ที่ประมาณ9นะคะคุณแม่ก็พลอตออกมานะคะคุณแม่ก็จะเห็นแล้วว่าน้ำหนักส่วนสูงของลูกนะคะตกอยู่ในเส้นสีเขียวนะคะหรืออ่านว่าสมส่วนถ้าในกรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะมองด้วยตาแล้วเฮ้ยทำไมดูตัวเล็กแต่พอดกราฟออกมานี่คือสมส่วนก็แสดงว่าคุณแม่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรนึกออกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่พอดกราฟออกมาแล้วเฮ้ยแบบหู้ตกมาทางเส้นผอมนะคะอันนี้ถึงแบบค่อยน่ากังวลนะคะโอเคไหมลูกเนี่ยกินข้าวได้น้อยนะคะแล้วก็น้ำหนักตัวจะลดนะคะในช่วง2สัปดาห์แรกก็คือจะต้องบอกคุณแม่ว่าไม่เป็นไรในช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ยเราค่อยๆฝึกนะให้ลูกเขามีความคุ้นชินกับอาหารที่เราจะป้อนลูกนะคะช่วงนี้ก็คือว่าเน้นให้ลูกค่ะได้เรียนรู้รสชาติของอาหารนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการฝึกใช้ลิ้นนะคะฝึกการกลืนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ในช่วง2สัปดาห์แรกที่คุณแม่นะคะฝึกให้ลูกกินข้าวนะคะหากอยากให้ลูกเจริญอาหารกินข้าวได้เก่งเนาะแม่โบแนะนำว่าคุณแม่เองอะค่ะอย่ามีในส่วนของขนมนะคะหรือว่าผลไม้มาแทรกในช่วงที่คุณแม่นะคะฝึกลูกกินข้าวในช่วง2สัปดาห์แรกนี้นะคะก็คือช่วงอายุประมาณ6เดือนใช่ไหมถ้าเราค่ะมีในส่วนของขนมนะคะหรือว่าผลไม้มาแทรกในช่วงนี้อาจจะยิ่งทำให้ลูกนะคะแบบไม่ค่อยกินข้าวนะคะเนาะบอกเลยว่าคุณแม่บางคนมาซีเรียสนะคะว่าแม่มื้อนี้กินข้าวน้อยจังเลยอย่างสมมติว่ามื้อเช้าใช่ไหมเวลาที่เราป้อนข้าวลูกเราจะเจอว่าตอนเช้าๆค่ะลูกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเจริญอาหารจะแบบงองแงไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือจะกินน้อยคือจะต้องบอกว่าบางมื้ออาจจะเจอว่ากินน้อยบางมื้ออาจจะเจอว่ากินเยอะนะคะหรือว่าบางมื้อเจริญอาหารมากเล่นกิจกรรมแล้วกินเยอะมากอันนี้คือเจอได้เพราะฉะนั้นคุณอย่าแบบไปขีดเส้นนะคะว่าแบบลูกฉันจะต้องกินแบบแม่โบบอก 3-4 ช้อนโต๊ะลูกต้องกิน 3-4 ช้อนโต๊ะแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะโอเคไหมคะคุณพูดมายาวมากข้อแรกก็คือว่าเรานะคะจะต้องดูก่อนนะคะเข้าใจลูกก่อนว่าลูกแต่ละวัยต้องการข้าวนะคะวันละกี่มื้อมื้อละกี่ช้อนนมวันละกี่ออนและกราฟน้ำหนักส่วนสูงลูกนะคะจะต้องดูให้เป็นถ้าเมื่อไหร่ที่พลอตออกมาแล้วอยู่สีเขียวแสดงว่าสมส่วนก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วในแต่ละมื้ออาจจะเจอว่ากินน้อยบ้างสลับกับกินเยอะบ้างอันนี้เจอได้อันนี้คือข้อที่1นะคะ